สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ครอบครัว การใช้วิไลศิลป์อาบน้ำมุดทุกผู้ทุกคนแหละครับพี่น้องครับ ครอบครัวนี่ครอบครัวใหญ่ครับ อาบน้ำเอาไม่เสียไรตี้อาบน้ำมุดทุกผู้ทุกคนล่ะเด้อ เออ โอ้ยสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบ โอ้
อาบน้ำแล้วครับพี่น้อง
โอ้หน้าใสเป็นลินพ่อกับหน้าใสเป็นลินมานี่
อาบเลยดิโอ้ย
เอ อ
ท่านกำนันก็อาบแล้วครับพี่น้อง
อาบแล้วครับ แต่ง
หอดมืออื่นหมดแล้วครับ
แต่งโต๊ะบอกยางรอเลยมื้อนี้ครบสุด
หอดมืออื่นหมดแล้วครับ
ครับ เอา ขาของใส่อีกเห็นโทรมาหามันอยู่วงหนึ่ง
บอก
อืมเอาเสร็จรุดให้เบิ่งดู
เสร็จแล้ว
อ่านพร้อมบ่ให้อ่านพร้อมบ่
อ่านอ่าน
อ่านพร้อมเนาะ น้องแก้มที่รักเนาะเอาเสร็จน้องแก้มกันเนาะ
อย่า
เออเอาแค่นั้นแสบสีชมพู
เสร็จสีชมพูเสร็จน้องแก้ม ตัวเอง
เออมึงจะยังมึง
ไปที่ล่ะ
ไปติล่ะ
อืมเอามา
เออ
อย่า
ยาอย่างนี้นี่ บอกดีๆมึงดู โอ้ยโอ้ย เม็ดเหาวนหลุดป่ะเหรอ
มึงจะว่าไงเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังหล่นไปทางพุ่นเด้อเบิ่งเบิ่งนั่นน่ะ
เราอาบน้ำอะไรจะว่าเรา
บ่บ่เดี๋ยวนี้เบิ่งทีละ
ถูกปัง
ซาสิว่า
นางเอก นางเอกยืนหนึ่งสัมพ่อมันงามลีเนาะ
เออ
สวยมากเลย
งามแล้วอาบน้ำ
เออ
บ่อยากอาบน้ำดูย้านผู้บ่าวมัก
นั่น แม่นอยู่
ย้านได้ลูกเขย
อืม
การอาบนี่คือ
อันนี้ผัว
ผู้บ่าวมามักเริ่มบอก
แม่น
อืม
แล้วจะคล้องสมกเลย
อืม
ย้านเขามาแอบมัก
พูดอะ
พูดนะพูดนะโอ้ย
พูดอะ
อืม
ผมนี่บ่ได้ว่า
ผมดกเนาะ คนมีบุญวาสนาได้ผมดก
อย่ากระทบขอร้อง อย่ากระทบ
เล่นกันแล้วล่าสุด ไปนำกันเด้อ
เฮาเป็นพอได้เฮาเป็นพอได้เฮาบ่ได้เป็นลูก
เออมานำกันเด้อ
เออ
อาบน้ำแล้วนะจ๊ะ วันนี้ ความหอมคงจะกรุ่นเลยนะหน้าเวทีเนาะเพราะเมื่อวานไม่ได้อาบ
อ๋อมึงว่าบาปอ่ะ
พ่อหอมกันแล้วเหรอพ่อ
<coughs> บอกลูกเจ้าหวีผมแน่พุ่น
พ่อก็ต้อง
เฮ้ย
พุ่น
โอ้
แต่งยี่ห้อหยังมาทาหน้าขาว
โอ้มันหวีแล้วเว้ยมันหวีแล้วเว้ยเฮ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย มันหวีแล้ว เอา
ยี่มันดู
หวีแล้วนั่นน่ะ
ยี่มันดู
หวีอะติ
ยี่มันดู
โอ้ทาลิปอีก
ปากแตกไหม
อุ้ย
ปากแตกเออ
อยากปากแตกบอลมาอยากปากแตกบอลมา
เออมันว่ายังก็
อยากปากแตกบอลมา
อยากปากแตกบ่วะติโอ
เออ้
ย
ในหัวขอแล้ว
ฮะ
ในหัวขอแล้ว
หัวขอว่า
อยากปากแตกบอล
เรียกปากแตก
<laughs> โอ้ยหวีเลยเว้ยโอ้ย
มาบีบอกไปเลยเจบีจะวีมึงดูเจบี
โอ้ย เบิ่งดูให้พ่อหวีเบิ่งดูให้พ่อหวีให้
เออวี
ก้มลงทีละ
ก็ต้องหวีลงเลย
เออบ่หวีลงหรอก
เออเออมันเจ็บเลยเออ
โอ้ยอะ ติดหวีไหมผมยังหาหวีติดหวีไหม
แต่หมอให้ขอจะง่ายพอดี
โอ้ย
กันมัดสิงามอยู่เนาะบัด
แม่นอยู่ โอ้ยอะ ถ้าเป็นเขาร้านตัดผมสร้างเห็ดผมให้เนี่ยโอ้ยสร้าง ใส่หัวปัดปัดแล้วโอ้ โอ้
เขียวไหม
เออ
เร็ว
เออ เออ
เอาละเอาละ
เอาละเอาละลูกเอา
เอาส่งนี้แล้วบอกว่ามัดเลยติ
เอาเอา มัดมัดมัดก้มลงมานี่เอาทางหลังไปทางหน้ามานี่
เออตั้งน้ำหัวหลวมมาตั้งนะ
เออ บัดนี้สิได้มัดตัวบัดนี้
โอ
รอ้
ย
อุ้ยอะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ
โอ
โอ้
ย
ยบักเห็บ
โอเค
โอ้ย
เล่นกันแล้ว
บักเห็บเบิ่งพอสิเอาบักเห็บออกจาก
บ่
ออกจากหนังหมาให้
บ่อุ้ยนางหมา
เบิ่ง
คือคือหนังมาเนี่ยบ่
เออ พอจะเอาบักเห็บออกจากหนังหมาให้เบิ่งดูลูกเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าลูกลูกเขียดต่อ
โอ้ลูกเขียดพอไปโอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาจากนั้นมันก็พอมันสิเป็นนั่งรถบัสได้ป่ะนี่
แม่
ไปแล้ว
เออ เออมันเขียดให้พ่อได้ป่ะนี่
ไปของกัน
เออมันจะเป็นนั่งรถบัส
เก็บลงมาให้ลูกนะ
หึ
เก็บของลงมาให้ลูกนะ
บอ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 มันเก็บเองถ้าอีหยังกันไหนเป็นของมัน
นะ หนังหมาว่ะ
เออบักเห็บ โอ้ยไปแล้วรอเกินเงาะดอกลงรถได้ปุ๊บเขาก็ขอถ่ายรูปปั๊บเลย อีหลีบอกอีหลีปั้นดาราเลยซุมือนี่ น้องเงาะเนาะ แปลวแปลวอันนี้มามัดไว้บัดนี้ เออเอาย่างมามัดไว้ยังมันสิรอ เอาย่างมา ปูดยังทางผีทางผีมันขี่นกคือยังมาปูดทางพี่ เนี่ยขี่นก เบอร์เดี๋ยวนกมันมาทางเว้นมันก็มาขี่นะ ขี่จะ ขี่ใส่เจ้าแล้ว โอ้ได้กินดีปานคนมา แซ่บบ่เปิด แซ่บบ่
กัดเลยเปิดกัดเลย
อย่ากัดพ่อเด้
มันเป็น
เอ้ย เอาไปกินซอยจุเฮามื้อนี้ เพ้อ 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 โอ้ยางมาสนใจพ่อมึงเลยเนาะเพ้อ เพ้อไปกินซอยจุกันเร็ว โอ้ทางยางคือบักเงาะแห้งนี้วะ ทางยางคือบักเงาะอีหลีวะ แล้วเราก็ปิดรถแม่ฝุ่นเข้ารถ
ไปเลยไปเลย
โอ้ นางเอกยืนหนึ่งนอนใส่ฮอตแว่นตาวะ เป็นหยังจังต้องใส่แว่นตา
ตาปู
ฮะ แว่นตาปู โอ้ เอาล่ะครับนางเอกยืนหนึ่งห่มผ้านะ อืม ปล่อยก่อนครับเดี๋ยวสิกวนเขาเพราะว่าทั้งพี่ แดนเซอร์เขามานอนแล้ว แม่บือพาลูกๆมานอนแล้ว โอ้รถแอดมินไหม
เอาบ่ใหญ่บ่ นอนบ่
ฮะ นอนนอน รถรถถึกแดดอยู่เลย รถก็ถึกแดดอยู่เลยอีกหน่อยก็ย้ายดอก
นี่น่ามองมองยาวไปเป็น เนาะ เดี๋ยวพี่
เออ
ยาวไปเป็น
เออ จอดไปอีกแล้วเฮา แต่ว่าเฮาไปจอดทางผีดีกว่า
ใช่
นี่
จังน้อย
เพราะว่าทางผีมันจอดติดห้องน้ำอย่างคนเขามาตีกันใส่
ที่แล้ว
เออก็มันจอดทางผีแหละ จักหน่อยมันก็ห่มแล้วไหม
พี่ก็พี่
เออก็นั่นแหละ
จังน้อยจังน้อย
จอดนี่ไหม จอดผมว่านี่ เพราะว่า มันใกล้ห้องน้ำโพด มือมันสั่งก็จอด
โอ้ยโอโรนซ่าแหม
จอดลานนี่
โอโรนซ่า
โอ้ ทีมงานแอดมินครับ ย่าแล้วมานั่งเฝ้าถามบึงหมอลำได้นี่
ซื้อแนวมาให้ย่ากับหลานกิน สั่งมาแต่เซเว่น
มันมาจากไหน
มาแต่อุดรค่ะ
โอ้ย
ยาอีหลีน่ะบ่
ย่าแท้ๆนี่ล่ะค่ะอันนี้ก็หลานแท้ๆ
บ่ เอามามาเบิ่งหมอลำนี่บ่
แม่น่ะ
อือฮึ บ่ได้มาเบิ่งหมอลำค่ะ
อ๋อ มันสิขาด
มาออดิชั่นตีกลอง
มัน มันมันสิหักเว้ย
อ๋อ
หลานที่สามสิมาออดิชั่นตีกลอง
เอาบ่ได้ไปโรงเรียน
น้องบ่ได้เรียนนะน้องจบป หกน้องเรียนกศนเอา หาเงินส่งเจ้าของเรียนหาเงินเลี้ยงปู่กับย่า
อืม ดังก็บังเงาะได้นี่เบิ่งทรงแล้ว บังเงาะว่าดังแล้วสิ
นิสัยดีด้วยไม่กินไม่เที่ยวไม่เกเรไม่ไปไหนอยู่แต่กับปู่กับย่า
เออสิดังก็บังเงาะได้ เบิ่งแล้ว
ตีกลอง ตีกลองเปิดหมวกเลี้ยงปู่กับย่าด้วยนะคะ
เออครับ
เปิดหมวกตั้งแต่ปสองจนตอนนี้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยสิได้ไปอยู่วงสาวน้อยเพชรลำเพลินโชว์เลย
เอาลอง เออ
อิหยังก่อนบ่ไหม
สาวน้อยเอ้ยสาวน้อย
สำหรับเพชรลำเพลินโชว์
ลำเพลิน
กลัวลงนะจ๊ะโอ้
<laughs> เอาบอกผิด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 สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ยหาขวมเลยบักเงาะมานั่งไก่
อย่ามาบ่ถนัด
ปากแดกมึงนี่ เอ้ย เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมฝากกดติดตาม
นะพี่ปั๊บซื้ออันใส่กรอกซื้อหยังมาให้ลูกมีนมมีน้ำมีหยังนะโออิชิครับผม
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง มาติดตามมื้อแลงบักหลาสิไปออดิชั่น ออดิชั่นตีกลอง
แม่นค่ะ
ครูก็บักเต๋าวะดิ จักปีก็สิบสามโอ้น้อยกว่าบักเต๋าอีก
อาจารย์เต้ยให้กำลังใจเราดิโทรหาอาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยว่าสู้ๆครับ
เอ
อาจารย์เต้ยให้กำลังใจแล้ว
อ มาเบิ่งฝีมือมื้อแลง
เบิ่งฝีมือแล้ว
ครับมื้อแลงขึ้นโชว์ออดิชั่น ได้อยู่บ่หมอลำบักหลาอ๋อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าดีกว่าเฮาสิสัมภาษณ์ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ